ผสมขุนแผนหรือองค์ปู่ องค์ปู่ฤาษีตาไฟก็คืออกธรณีหรือเขาจะเรียกว่า แร่ เหล็กไหลแห่งแม่น้ำโขงคืออกธรณีคือแร่เหล็กไหลแม่น้ำโขงเป็นแร่ดูดซับ นะ เอานี่เป็นแร่ดูดซับที่จะเป็นมูลสาร เป็นมูลสารแล้วก็จะมี พวกไหลทองทิพย์ นะ ไหลทองทิพย์ สุริยันราชาก็จะเอามาผสมแล้วก็ผงว่านร้อยแปด ทุกชนิด จะเอามาผสมแล้วก็จะได้ เป็นมูลสารขององค์ปู่และก็ขุนขุนแผนองค์ปู่นี้ก็คือปู่ตาไฟ แล้วก็องค์นี้ก็คือขุนแผนขุนแผนนี้ลูกศิษย์ลูกหาที่มาสร้างก็คือ นี่ก็คือไหลทองทิพย์จะมีตะกรุดคู่ เงินทอง เรียกทรัพย์นะเป็นเป็นยันเป็นยันเมตตามหานิยมการค้าขายด้านค้าขายแล้วก็จะมี ไหลทองทิพย์แร่ทองทิพย์ ที่ไปเรียกมาแล้วก็จะมีถุงเงิน ถุงถุงเงินถุงทองแล้วก็จะมีหางช้างนะผสมไปด้วย นะ ผงงาช้างก็ผสมไปแล้วก็ผงลกช้างก็ผสมอยู่ในนี้ ทั้งหมดคือร้อยแปดชนิด รวมแม้กระทั่งแร่เก้าถ้ำ นะก็จะสร้างจัดสร้างขึ้นมา เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้เลื่อมใสศรัทธานะ ก็ได้มาบูชาหรือจะมาร่วมบุญสร้างปู่กับย่า นะปู่ฤาษีปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาของเรา ให้เป็นเป็นที่สักการะกราบไหว้บูชา ญาติโยมหรือลูกศิษย์ลูกหาที่ขับรถผ่านไปมาก็แวะเข้ามาได้นะ ก็อยากจะมาสักยันต์ในสถานที่แห่งภาคอีสานเขตนี้ก็มาสักได้ที่ อาสมปฏิบัติธรรมของฤาษี สุเมธะนาคานะ สุเมธะปู่ฤาษีนาคาสุเมธะหรืออาสม ศรีสุทธิบดีนาคานะ ได้ก็โทรติดต่อได้จากคุณตีเพชรก็ได้หรือจะจากตัวปู่ก็ได้ นะศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า เก้า เจ็ดแล้วก็ของ ฤาษีขุนเดช อัคคีไฟก็เบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปดหกสี่ห้าสามหนึ่งสามสอง
อ่าน่าติดต่อได้นะหรือที่ติดติดต่ออาจารย์คุณตีเพชร โดยตรงก็ได้นะใครอยากจะจัดสร้างอะไรก็ สมทบทุนสร้างด้วยกันนะ
โอเคเอาต่อเลย ต่อสองสี่สอง
อืมเออแล้วแล้ว
พิมพ์อันนี้นะ
แล้ว
เหลือพิมพ์เล็ก
อืม ไหนผมแก้ได้หมดเลยพูดไปเถอะเดี๋ยวเราเลือกเอาอาจารย์พูดไปเลยตะกงตะกรุดพูดไปเลยมันได้มีคลิปมันจะได้มีคลิปเยอะๆ
อันนี้ตะกรุดเหมือนกัน ตะกรุดนี่ปู่จะไม่ได้สร้างเยอะ ดอกใหญ่นี่ก็ประมาณ เก้าสิบเก้าดอกก็คือคือจบนะเป็นด้านเมตตาหรือยันชินบัญชร นะ หุ้มด้วยแร่เหล็กไหล หุ้มด้วยแร่เหล็กไหล แล้วก็ไหลทองทิพย์ผงว่านร้อยแปดชนิด นะอยู่ในอยู่ในอยู่ในชุดเดียว นะก็จะมีสร้างดอกใหญ่นี่ก็ประมาณ เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าดอกแล้วก็ดอกกลางก็อยู่ประมาณเก้าสิบเก้าดอกเหมือนกันและดอกเล็กสุดก็ร้อยเก้าดอก กำลังจะจัดสร้างอยู่เพราะว่าสร้าง